ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่สัปดาห์ห้องสมุด Reading Fun Fair 2023 ครับน้องแจมเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเรามีกิจกรรมกันเยอะมากๆ แล้วก็ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ ที่ห้องสมุดโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่จะมีตลอดทั้งวันแล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์เลยเนี่ยก็คือกิจกรรมฐานบูรณาการทั้ง 8 กลุ่มสาระนะคะ โดยจะมีทั้งหมด 5 ฐานค่ะพี่แฮม
ครับ
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า 5 ฐานเนี่ยมีอะไรบ้างบอกเลยว่าน่าสนุกแล้วก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นกิจกรรมฐานประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือนะคะ ซึ่งก็จะได้ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรมฟรีได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อุปกรณ์เนี่ยเราก็จะมีให้พร้อมเลยนะคะ ถ้าหมดแล้วเนี่ยก็สามารถขอใหม่ได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ เป็นการส่งเสริม จินตนาการส่งเสริม ความชอบนะคะในด้านของการวาดภาพระบายสีนั่นเองค่ะ ค่ะและฐานที่ 3 ฐานนี้นะคะ เป็นฐานบิงโกนั่นเองนะคะ ฐานนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลมากมายเลยนะคะ รองรับผู้เล่นทุกคนเลยนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยบิงโกก่อนก็จะได้รับรางวัลไปเลยค่ะ บอกเลยว่าของรางวัลเนี่ยมีจุกๆเลยนะคะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมาบริจาคแล้วก็มอบให้ทางห้องสมุดของเราเยอะมากๆค่ะ
ใช่แล้วครับซึ่งฐานนี้นะครับได้ทั้งความสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ของรางวัลกลับบ้านด้วยครับน้องแจม ครับและฐานที่4นะครับฐานวาดภาพระบายสีหัวข้อห้องสมุดในโลกอนาคตนะครับซึ่งเราจะมีอุปกรณ์ให้นักเรียนทุกคนนะครับได้ร่วมระบายสี
ค่ะและฐานที่ 5 นะคะ คือฐานออกแบบการ์ดฮิวใจจากหมวดหนังสือ How to นะคะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่จะส่งต่อประโยคฮิวใจผ่านการ์ดเต็มใจผู้ให้สุขใจผู้รับนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ Reading Fun Fair 2023 ในปีการศึกษานี้ค่ะ ซึ่งห้องสมุดของเรานะคะ ก็ได้จัดเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ กิจกรรมก็มีเยอะแยะมากมายตามที่ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับซึ่งกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดของเรานะครับมีทั้งหมด 4 วันด้วยกันนะครับนักเรียนคนใดนะครับที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมก็สามารถเข้าได้นะครับมีคาบว่างก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้เลยครับ
ซึ่งกิจกรรมบูรณาการฐานการอ่านแปดกลุ่มสาระเนี่ยจะมีทั้งหมด ทั้งตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกแล้วก็มาทำกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะคะ และวันสุดท้ายนะคะ ก็จะมีกิจกรรมโฟกซองด้วยอย่าลืมมาฟังเพลงกันนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ